นี่เลยครับ พามาดู All-New Suzuki Swift ใหม่นะครับ นี่ก็คือเจนใหม่ที่เตรียมจะทำตลาดในปีหน้านะครับ รอเลยครับเมืองไทยเข้าไทยแน่นอนนะครับ แต่ว่าออปชันจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีความโดดเด่นแค่ไหนในเรื่องของการตกแต่งในแต่ละเกรดนะครับ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นนะฮะก็คือแบบนี้เลยแต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันข้างนอกนะครับ พาไปดูข้างในก่อนนะครับ Swift ครับ ภายในแดชบอร์ดนี่คือแดชบอร์ดใหม่เลยนะ โอ้โห จอแบบนี้คล้ายๆใน Toyota เหมือนกันนะฮะนะดีไซน์ใกล้เลยนะครับ เป็น floating ขึ้นมาแบบนี้กราฟิกก็อาจจะดูง่ายชัดเจนนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบความละเอียดสูง แต่ก็ดูดีนะครับ ดีไซน์เนี่ยเรารู้สึกว่าบางจุดมันเหมือนมันมีความเป็น Toyota อยู่เหมือนกันนะ คือเขาก็เป็นพันธมิตรกันระดับหนึ่งสำหรับ Suzuki กับ Toyota นะครับ เนื้องานเป็นพลาสติกนะครับ มีการตกแต่งด้วยเฉดสีที่มันสลับกันนะครับ เป็นสีเทาเงินเข้ามาตรงนี้นะครับ ดูพรีเมียมขึ้น แต่ว่าเนื้องานตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลย นะพวงมาลัยตัวเก่าอยู่ คือเราไม่แน่ใจว่า ของใหม่เนี่ยจะดีไซน์ใหม่ แต่คิดว่าน่าจะดีไซน์ใหม่ อันนี้น่าจะหลอกเอาไว้นะฮะ เราได้เห็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่เป็นเข็มสีแดงนะครับ ดูสปอร์ต แล้วก็มีหน้าจอเป็นดิจิตอลตรงกลางนะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ได้ดูแบบหวือหวาอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวเลขอักษรต่างๆ ดูดีค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลการขับขี่ที่ เยอะนะครับ แพรวๆอยู่นะ แล้วก็ ระบบปรับอากาศนะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวานะ แต่ว่าเป็น auto ละ เฮ้ย มีช่องใส่ซีดีด้วยเหรอ ยุคนี้ คือที่พูดเนี่ยชอบนะ เพราะว่าบางทีแบบไม่รู้นะอาจจะไม่ได้ใช้แต่แบบ อยากใช้ <laughs> อยากใช้นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวลอง touch ดูหน่อย เฮ้ย มันดูทีวีได้ด้วยเหรอ อ๋อ อาจจะแบบใส่ DVD ได้ไหม ไม่รู้ว่ามันรองรับไฟล์อะไรบ้างนะครับ เนี่ยดูภาพได้ด้วยเห็นป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดูทีวี แต่แบบกฎหมายเมืองไทยก็คงแบบห้ามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่นี่ หัวเกียร์ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ อันนี้คือเขาอาจจะหลอกเราไว้นะครับ เนี่ยคอนโซลเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับเป็น wireless charge เนี่ย ถ้าบ้านเรานะ น่าจะดูดีเลย มี power outlet 1 ตำแหน่ง แล้วก็เป็น USB อีก 2 ตำแหน่ง มี Type C มาให้แล้วนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น USB 2 ตำแหน่งเลย แล้วก็ เป็น Type A 2 แล้วก็เป็น Type C 1อ่ะเป็น 3 นะครับ มี power outlet 1 ตำแหน่งตรงนี้ นี่ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีแล้ว ก็เวอร์ชันญี่ปุ่นจะมี เขาเรียกอะไรระบบระบายอากาศนะครับ หรือว่าเป็นเบาะอุ่นก็แล้วแต่นะ มี Auto Start Stop นะครับ มี Push Start อยู่ทางด้านขวา มีระบบแจ้งเตือนเปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ ฝาถุงถังนะครับอยู่ทางนี้นะครับ มีกล้อง รอบคันด้วย นี่ มีปุ่มกดอยู่ทางด้านขวาเลย แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนรถเบี่ยงออกนอกเลนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่รถขายอะครับเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่พวกนี้ กระจกนะครับเป็นแบบปรับมือไม่ได้เป็นตัดแสงออโต้นะแผงข้างนี่เป็นงานพลาสติกนะทำเฉดสีมาตัวนี้เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นเบาะผ้า ปรับมืออยู่ พวงมาลัย สี่ทิศทาง นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับพวกระบบเซ็นเซอร์นะครับรอบคันแล้วก็มีพวกกล้องจับวัตถุทางด้านหน้าจับเส้นด้วยเดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังกันหน่อย พื้นที่นั่งตอนหลังรู้สึกว่าไม่คับแคบนะครับ เขามีเบาะ ที่แบบติดตั้งไอ้พนัก เท้าแขนมาด้วยเนาะ ไม่มีกล่องเก็บของเหมือนเดิม เบาะเนี่ยก็คือเอาตัวเดิม มาจัดวางนะครับ ยังตอบไม่ได้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะเบลสูงต่ำได้แผงข้างเป็นพลาสติกพลาสติกพลาสติกหมดเลย ก็ ไม่แย่นะ ไม่ได้กว้างมากแต่ไม่แย่รู้สึกพื้นที่ภายนอกสารดูกว้างกว่าเดิมเล็กน้อย นะครับ เนี่ยแล้วก็แยกพับได้ 60-40 แต่นี่คือมันเบาะเดิมอยู่ไง นะ เนี่ย มันเบาะเดิมอยู่ แล้วก็ปรับระดับไม่ได้แต่ตำแหน่งเอนค่อนข้างดี นะครับ ที่จับ นี่ มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ลงครับภายนอกนะฮะเราได้เห็นดีไซน์ของไฟหน้าใหม่เลยนะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light เป็นรูปตัว L ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านในเป็นพื้นสีดำเงาดูสปอร์ตครับกระจังหน้าที่โดดเด่นเลยก็คือว่า เป็นสีดำเงา มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า ตกแต่งนะครับเห็นไหมสีดำเงาเข้ามาเยอะมากนะครับต้องการให้รถเนี่ยมาดูสปอร์ตทันสมัย ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยเท่าที่ดูเนี่ยตำแหน่งของไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะเป็นแบบ bi-beam LED ที่โดดเด่นเลยของ generation ใหม่ก็คือเส้นสายบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ shoulder line ลากมาบรรจบกับแนวเส้นของฝากระโปรงตรงนี้แหละคือเป็น signature ของรุ่นใหม่แต่ทรงตัวรถถ้าเราดูด้านข้างจะมีความไม่แตกต่างจากของเดิมเท่าไหร่แล้วก็หลังคาดำนะทำมาเป็นสี two-tone นะครับกระจกมองข้างสีดำเงา ล้อแม็กเขาให้มา ก็จะเป็นไซส์ 185 55 R16 ล้อแม็ก two-tone สีดำนะฮะสีดำเงามีเกล็ดด้วยแล้วก็ปัดเงานะฮะช่วงล่างก็คงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ด้านหน้าเป็นแม็ก Wilson strut นะครับด้านหลังก็จะเป็น torsion beam ตัวนี้เป็นไฮบริดแต่ไฮบริดเนี่ยทำงานอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูนะครับรถเปิดตัวอีกทีหนึ่งมี blind spot ด้วยก็จะต้องมาพร้อมกับ Rear Cross Traffic Alert นะฮะเสาอากาศ เป็นเสาตั้งๆนะฮะแล้วก็ไฟท้ายนี่เป็น LED โคมค่อนข้างใสเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทางด้านท้าย 4 ตำแหน่ง มีกล้องมองหลังให้ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง รอบคันด้วยนะครับ จะมีกล้องอยู่ที่กระจกทางด้านข้าง ฝาท้ายพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็ใกล้เคียงของเดิมดูกว้างกว่าเล็กน้อย นะฮะ แล้วก็เป็นโช้คค้ำยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ แล้วก็ตกแต่งบริเวณชายกันชนนะครับด้วยงานสีดำเงา ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้าย ในงาน Japan Mobility Show บูธ Suzuki เนี่ยมี Swift ที่เป็นคอนเซปต์นะครับ 2 คันด้วยกัน คนละสี สีนี้น่าจะเป็นสีใหม่ดูเป็นพาสเทลนะครับ ไปถาม ชื่อสีเข้ามาเนี่ยไม่รู้ผมฟังผิดหรือเปล่านะเขาบอก เป็นเหลืองแบบ coolie yellow ผมพูด ไม่รู้ผมอาจจะฟังเขาไม่ได้ยินชัดเจนพอแต่ว่า คือมันดูเป็นพาสเทลเนาะมันดูเหมือนออกแบบไข่ไก่แบบว่าบอกไม่ถูกอะ่ะมันแบบ <laughs> จะบอก มันก็เหลืองแต่มันเหลืองแบบมันอ่อนอ่อน นะนี่ แต่สวยนะ พอมาดูแบบมาเข้าชุดกับล้อแม็กดำ นะแล้วก็เสา A-pillar ที่แบบสีดำมันดูแบบ <laughs> มันเท่ดีเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาตกแต่งเนี่ยไฟหน้า แล้วก็ชิ้นงานต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบดำเงาหมดเฮ้ยแต่ตัวนี้มันเหมือนจะเป็นคนละเกรดเนาะนี่มันมีขอบโครเมียม ต่างจากตัวเมื่อสักครู่นี้
ไม่มีกล้องหน้า
ไม่มีกล้องหน้าเอ้ยแต่
คันนี้ไม่ได้กล้องรอบคันไง
แล้วก็ตัวนี้ชิ้นงานเป็นแบบสีดำด้าน เราดูสีน้ำเงินเนี่ยตำแหน่งตรงเนี้ยก็คงจะเป็นเรดาร์ วัดระยะรถยนต์คันด้านหน้าเป็น Adaptive Cruise Control ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยอาจจะเป็นแค่กระจังหน้าก็ได้ไม่แน่ใจว่ามีมาหรือเปล่าอาจจะไม่มี Adaptive หรือเปล่า นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นี่เขามีให้เนาะ แล้วก็ชายกันชนอันนี้ทำมาเป็นสีแบบสีเทานะเทาเข้ม แต่เขาก็ยังให้กล้อง เห็นไหม กล้องจับอาจจะแบบ keep lane อาจจะไม่มีแต่อาจจะเป็นแบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนเป็นสัญญาณหรือเปล่า นะครับสัญญาณแจ้งเตือน นะฮะ แล้วก็ ดิสเบรก4ล้อแล้ว นะครับเพราะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า ดิสเบรก4ล้อ ก็จะไม่ได้เป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ก็เป็นไฮบริด ไซส์รถก็จะประมาณนี้ น่ารักมากน่ารักมากสี เริ่มเหลืองแล้ว มองบ่อยๆเริ่มเหลืองแล้ว พยายามดูตรงนั้นแล้วก็ดูตรงนี้บ่อยๆเริ่มเหลืองแล้ว